กระบะอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานค่ะ มีทั้งเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะคะ และความสะดวกสบายความสวยงามอีกต่างหากค่ะ คันนี้ค่ะ Ford Ranger XLS นะคะ กระบะสี่ประตูออโต้ยกสูงรุ่นขายดีสมรรถนะดี ยอดเยี่ยมที่สุดในพศนี้ค่ะ คันนี้นะคะ เรามาด้วยราคาเพียง เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท และได้ชุดแต่งจัดเต็มไปเลยรอบคันนะคะ หรือจะเลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือราคาพิเศษค่ะที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้เนี่ยอยู่ที่นี่ค่ะ มิวจัดให้ Ford ปทุมนะคะ Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปและช่องของมิวด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันทุกๆคลิปนะคะ พร้อมรถสวยและโปรโมชั่นดีๆค่ะ มาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะจัดทรงยก สอง นิ้วนะคะ ตัวสีรถเนี่ยเป็นสีเดิมของตัวรถเลย Arctic White นะคะ สีขาวจั๊วๆแบบนี้เลยไม่มีเหลืองนะคะตกแต่งค่ะด้วยชุดสกู๊ปฝากระโปรงหน้าของฟิตนะคะ เป็นตัวม้าเลยค่ะ ม้าสีแดงนะคะ คันนี้สีสกู๊ปเนี่ยเราทำสีพิเศษนะคะ สีขาวของตัวรถตัดสลับกับสีดำด้านและเล่นสติกเกอร์สีแดงเข้าไปนะคะ ต่อมาด้วยอักษรนูนอะคริลิก Ranger ที่ฝากระโปรงนะคะ แดงสดๆเลยค่ะ จัดมาให้ค่ะกระจังหน้าเรนดอนนะคะ ตกแต่งตัวอักษร Ford ด้วยสติกเกอร์สีแดงนะคะ และตัว F เนี่ยตัดสลับด้วยสีแดงกับน้ำเงินค่ะ เป็นไตรคาดเท่ๆนะคะ มาพร้อมไฟ แอล อี ดี สีฟ้าด้วยค่ะ ในบริเวณข้างกระจังหน้านะคะ และลำแสง แอล อี ดี บนกระจังหน้าเลือกเป็นสีขาวค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปทรง C-clamp ชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านอักษร Ranger สีแดงนะคะ ตัดมาได้อย่างลงตัวเลยค่ะ ชุดกันชนหน้านะคะ เปลี่ยนใส่เป็นชุดเหล็กของ Outlander นะคะ คันนี้เนี่ยมีไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยนะคะ ด้านล่างค่ะ ตัวกันแคลงนะคะ เป็นกันกระแทกใต้ฝากระโปรงนะคะ เป็นของ Outlander เป็นเหล็กเลยนะคะ แข็งแรงทนทานมากๆค่ะ ทำสีมาเป็นสีแดงนะคะ ดูตัดเข้ากับตัวชุดแต่งของเราได้อย่างลงตัวเลย คันนี้เล่นมาเป็นแบบขาวดำแดงนะคะ ต่อไปค่ะ พระเอกของคันนี้เลยเนี่ยเราใช้ล้อแม็กค่ะของ Oasis นะคะ คันนี้เนี่ยเรียกว่าลาย Atlanta นะคะ เป็นสีดำเงา ตัดสลับคลิปสีแดงนะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ ค่ะ รัดมาด้วยยางดีเซนตินะคะ เป็นดอก อาร์ ที ค่ะ ลุยดี ขับ on-road ก็ดีนะคะ คันนี้เนี่ยยางขนาด สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ จัดทรงยกขึ้น สอง นิ้วนะคะ เปลี่ยนปีกนกปรับองศานะคะ และยกชุดลูกหมากกันโคลงมาให้ใหม่นะคะ เพื่อลดการกินหน้ายางนะคะ คันนี้เนี่ยเรียกว่าสวยสมส่วนมากๆเลยค่ะ คิ้วล้อค่ะ เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ ขนาด หก นิ้วค่ะ ยิงซิลิโคนสวยงามนะคะ สีดำด้านเท่ๆเลยค่ะ มารับกับตัวล้อที่ยื่นออกมานะคะ มั่นใจขับขี่ปลอดภัยแล้วก็ไม่โดนตำรวจเรียกด้วยค่ะ บันไดข้างเหล็กนะคะของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ สีดำตัดสลับมากับสีแดงค่ะ ตัวบันไดข้างเหล็กของอันนี้นะ จะมีไฟเนี่ยออกมาตรงที่สองเท้าให้ด้วยนะคะ เป็นลำแสงสีขาวเท่มากเลยค่ะและไฮไลท์ที่สำคัญของรถคันนี้ที่มันโดดเด่นขึ้นมาก็คือ สติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ของตัวรถเนี่ยเป็นลายสัตว์ยอดฮิตเลยนะคะ สามารถ manage เองได้เลย คันนี้เป็น die-cut นะคะ ตัดทำมา สอง ชั้นพิเศษสุดๆเลยนะคะ ราคาสูงมากแต่เราก็จัดให้ลูกค้านะคะ คันนี้เนี่ยสามารถออกแบบลายเองได้เลยนะคะ สวยเท่มากๆเลยค่ะ ตัวบริเวณด้านท้ายกระบะนะคะ จะมีที่เหยียบขึ้นกระบะท้ายให้ด้วยนะคะ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานของตัวรถเลยค่ะ ตัว roll bar เหล็กค่ะทำมาเป็นของ Outlander นะคะ เป็นรูปทรงปืนกลนะคะ เป็นปืนคู่เลยท่อคู่นะคะ มาพร้อมสปอตไลท์ด้านหลังและไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วยค่ะ หล่อลงตัวมากๆเลยนะคะ ฝาท้ายคันนี้นะคะ ติดตั้งตัวครอบท้ายนะคะ สีดำด้านนะคะ ตัวหนังสือ Ford เนี่ยตัดขอบมาด้วยสีแดงค่ะ และอักษรนูนอะคริลิกติดฝาท้ายเป็นแบบ Ranger สีแดงสดๆเลยนะคะ เล่นสีกันแบบทำสีพิเศษครบทุกจุดเลยนะคะ กันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กแข็งแรงทนทานมากๆ มีห่วงโอเมก้าลากจูงด้วย และบอลลากจูงนะคะอเนกประสงค์ครบทุกการใช้งานเลยไม่ว่าจะขับในเมืองนอกเมืองเดินทางไกลลากจูง ใช้บรรทุกเนี่ยคันนี้จบเลยนะคะ ไฟท้ายค่ะ มาพร้อมชุดครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ ตัดให้ตัวไฟเนี่ยดูคมดุขึ้นนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันจัดมาให้เต็มแม็กค่ะ เรียกได้ว่าแต่งเต็มทุกจุดไม่มีปล่อยผ่านนะคะ เบ้ารองมือเปิดชุดราวหลังคาชุดคิ้วกันศาสตร์เนี่ยครบชุดเลยนะคะ ไม่มีจุดไหนที่เว้นว่างเลยนะคะ ติดอะไรได้ติดให้หมดเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ พี่ประหยัดน้ำมันนะคะ พี่เทอร์โบเดี่ยวนะคะ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะกำลังแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์แข็งแรงทนทานใช้งานดีไม่มีปัญหานะคะ และยังมาพร้อม warranty รับประกันตัวรถนานถึง ห้า ปีจากศูนย์เลยหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะคะ พี่ๆท่านใดเนี่ยสนใจเนี่ยทักมิวได้เลยนะคะ เลือกรถที่ใช่กับโปรที่ชอบในราคาที่คุณฉลาดเลือกนะคะ ทุกธุรกรรมทางการเงินโอนเงินผ่านบัญชีบริษัท จองออนไลน์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์เงินจองค่าชุดแต่งทั้งหลายแหล่เนี่ยโอนเข้าบัญชีบริษัททั้งหมดนะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ ที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ เราจะเจอกันทุกๆคลิปรถสวยรถแต่งแบบนี้เข้าใหม่เลยนะคะ ช่องนี้มีแต่โปรดีๆมิวจัดให้ Ford ปทุม Mew Ford Master Deal ค่ะ เห็นปะ